มาครับทุกคนกินยำแซลมอนน้ำปลาร้ากันนะครับ แซ่บ แบบนี้กินกับน้ำปลาร้าแซ่บๆน้ำยำแบบว่าอร่อยมาก สดน้ำยำครับ ทุกคนครับวันนี้กี้ใช้น้ำยำตัวนี้นะครับเป็นน้ำตำปลาร้าของปลาร้านี่เลยครับผมน้ำปลาร้าสูตร Easy นะครับของ Easy Food นะครับคือเขาเป็นสูตรสำหรับ น้ำยำแล้วก็น้ำตำนะครับโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มก็คือพวกน้ำปลาน้ำตาลนี้ไม่ต้องใส่เลยครับเราใส่แค่ความเผ็ดกับความเปรี้ยวทุกคน อร่อยเลยครับผมกลมกล่อมนะครับแล้วก็ง่ายสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะปรุงรสชาติมันยังไงนะครับสามารถทำออกมาได้อร่อยเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวกี้ทิ้งช่องทางในการสั่งซื้อนะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะครับผมยังไงไปลองกันนะครับ